สวัสดีครับ เช้านี้ก็ไม่เช้าแล้วล่ะ แต่ก็ นอนพักตื่นมาก็คิดถึง B Coffee ก่อนเลยนะครับ สมุนไพร 26 ชนิดนะครับ จาก B Coffee นะ แค่ฉีกซองแล้วก็ เทลงไปนะครับ ครบนะครับ สมุนไพรทั้ง 26 ชนิด เข้มข้น แล้วก็รสชาติหอมมากครับ กลมกล่อม ก็เป็นกาแฟที่ ผมดื่มกาแฟมานานหลายสิบปี นะกว่าจะมาเจอ B Coffee วันนี้ก็ โอ้โห กลิ่นนี่ดูดิ หอมนะครับ หอมชื่นใจ ขอดมดู หอมมากครับ หอมชื่นใจ กลิ่นสมุนไพรแบบชื่นใจมาก 2 แก้วเลยนะครับ 2 คน คนเดียวก็ โอ้แก้วหนึ่งก็1ซองนะครับ เต็มที่ผมชอบน้ำเยอะนะครับ จริงๆไม่ต้องน้ำเยอะขนาดนี้นะ ทำไมผมถึงใส่น้ำเยอะนะครับ B Coffee เป็นสูตรที่เข้มข้นมากนะครับ ผมกินกาแฟสมุนไพรมามากกว่า 20 ยี่ห้อ ต้องบอกว่ามากกว่า 20 ยี่ห้อ ผมมีเพื่อนเยอะ ใครก็ขายกาแฟ ใครก็ขายกาแฟเอามาให้ชิม <laughs> เยอะมากนะครับ ก็ยอมรับว่าประทับใจ B Coffee นะครับ นะ ก็จะเป็นกาแฟที่เข้มข้น เพราะว่ากาแฟ B Coffee เนี่ย สมุนไพร 26 ชนิดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ แต่เรื่องใหญ่ตรงที่มันใส่ได้ถึง 20 กรัมนะครับ นี่เลย 20 กรัม 20 กรัม น้ำหนัก 20 กรัม ผมดื่มกาแฟมาอย่างที่บอกเป็น 10 10 20 ยี่ห้อ ไม่มีใครกล้าใส่ กล้าพูดจริงๆว่ายังไม่เจอ เต็มที่ก็ 17 กรัม 15 กรัมนี่เยอะ กลิ่นหอม แล้วที่แน่ๆได้คุณภาพคุณประโยชน์ กับสุขภาพและสายตา อันนี้แก้วของผมจะเต็มปริ่มเลย ผมไม่แนะนำให้ใส่น้ำเยอะแบบนี้นะครับ คนอื่นก็จะดื่มประมาณนี้นะครับ 100 ถึง ประมาณ 100 นะครับ แต่ผมก็จะประมาณนี้ครับ เกินได้นะครับ ใส่เยอะได้ ผมถือว่าน้ำร้อนน้ำอุ่นเป็นการละลายลิ่มเลือด ละลายไขมัน ละลาย ให้สุขภาพเราเนี่ย ดีขึ้นให้เหงื่อครับผมเป็นคนเหงื่อน้อยนะครับก็ผมดื่มน้ำร้อนอยู่แล้วน้ำอุ่น ก็ดื่มใส่น้ำเยอะได้ใส่น้ำเยอะชง กาแฟก็อร่อยนะครับ เอายังไงก็ฝาก บอกต่อนะครับ นะมีเคล็ดลับในการดื่มของ B Coffee นะครับให้เอาตาเนี่ยเข้าไปมอง เขาเรียกว่า แหกตา <laughs> ดีนะ ให้ตามันได้รับไอของสมุนไพรเพื่อไปกระตุ้นสายตาที่แรกผมนึกว่าขำๆครับ เป็นเรื่องจริงนะครับที่จะต้อง ทำเพื่อให้สมุนไพรได้ซึม ไอระเหยกลิ่นสมุนไพรมันจะระเหยขึ้นสู่สายตาเราสูดดมกลิ่นหอมมาก ไปดื่มกันเลยครับ
ครับเดี๋ยวใส่ตาอยู่ เยอะ
สุดยอดมากครับอร่อยมาก